เกาะติดเส้นทางพายุไต้ฝุ่นคาจิกิอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมครับ หลังจากคาจิกิผ่านที่ฟิลิปปินส์ตอนบนผ่านทะเลจีนใต้มา และณขณะนี้เลยนะครับ ประมาณ ห้าโมงเย็นได้ คาจิกิกำลังขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามอยู่นะครับ ที่เมืองวิน ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าเวียดนามเนี่ยเขาอพยพบริเวณประชาชนริมฝั่งไปเนี่ยประมาณสัก สามหมื่น ได้แต่บางรายงานข่าวบอกว่าอพยพไปเป็นแสนเลยนะครับ ด้วยความที่พายุไต้ฝุ่นคาจิกินี้กำลังมันแรงครับ เพราะฉะนั้นมันจะพามาทั้งฝน มันจะพามาทั้งลม จึงต้องมีการเตือนภัยและอพยพประชาชน ซึ่งจะเผชิญกับทางด้านของพายุคาจิกิก่อนนะครับ ณ ขณะนี้ขยับเข้าใกล้เวียดนามเข้าไปทุกทีแล้วคุณผู้ชมฮะ กำลังจะขึ้นฝั่งอยู่มารอมารอแล้วนะครับแล้วแน่นอนครับ พอขึ้นฝั่งที่เวียดนามวันนี้ช่วงเย็นไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวคาจิกิก็จะเดินหน้าเข้ามาในแผ่นดินต่อครับ และคาดว่าจะมาถึงสปป.ลาว วันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด โดยตอนที่คาจิกิมาถึงสปป.ลาว ก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ จากพายุไต้ฝุ่นจะกลายเป็นพายุโซนร้อน แล้วจากโซนร้อนก็จะอ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุดีเปรสชันแล้วจากนั้นจะเคลื่อนเข้ามาต่อ จากสปป.ลาวจะมาถึงไทยประมาณเย็นวันพรุ่งนี้ได้ครับ แต่ตอนมาถึงไทยเนี่ยผมได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับ ยังต้องลุ้นต่อคุณผู้ชมฮะ คือกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบอกว่าตอนที่พายุคาจิกิจะมาถึงไทยวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก สิงหาคม หกแปด ตอนเย็นเนี่ยน่าจะอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแต่ก็ยังมีโอกาสเหมือนกันที่มันอาจจะเป็น depression อยู่ แล้วแน่นอนครับว่าจะทำให้หลายจังหวัดของไทย โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือของเรา เจอลมแรงแล้วก็เจอฝนตกอย่างหนัก โดยจังหวัดที่จะเผชิญกับคาจิกิ แล้วเป็นด่านหน้าที่จะรับศึกก่อนเลยเนี่ยนะครับ นั่นก็คือจังหวัดน่านอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดน่านเตรียมรับมือเอาไว้ให้ดีๆจะตกหนักเลยเนี่ยคือวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านยังเหลือเวลาในการเตรียมความพร้อม แต่เดี๋ยวก่อนจะไปลงรายละเอียดที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมฮะ จะมีบางจังหวัดซึ่งอยู่ทางอีสานตอนบนเนี่ยจะเจอกับบริเวณด่านหน้า หรือว่าขอบรอบนอกของพายุคาจิกิก่อนนะครับ ถ้าดูจากแผนที่ประเทศไทยก็คือภาคอีสานตอนบน มุมด้านตะวันออกเฉียงเหนือนั่นแหละครับ นั่นก็คือจังหวัดบึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมจะเป็นด่านหน้าที่เจอกับผลกระทบพายุคาจิกิก่อน ที่จะเจอฝนตกลงมา แต่ ผมได้สอบถามอาจารย์ชวลิตจันทรรัตน์กรรมการบริษัททีมกรุ๊ปและท่านเป็นนายกสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทยเป็นนะครับคือระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยสูงอยู่แต่ก็ยังพอรองรับน้ำได้แต่ปัญหาก็คือพื้นที่ไหนก็ตามแต่ที่มีลำน้ำสาขาไหลผ่านเนี่ยแหละครับจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าตามปกติลำน้ำสาขาเหล่านั้นจะไปไหลลงสู่แม่น้ำโขงครับแต่คาจิกิมาปุ๊บมันก็เติมน้ำลงไปอยู่ในแม่น้ำโขงให้สูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการระบายน้ำจากลำน้ำสาขาในจังหวัดทางอีสานตอนบนที่จะไปออกแม่น้ำโขงจะเป็นไปด้วยความยากลำบากมีโอกาสสูงทีเดียวที่ท่านจะเจอปัญหาน้ำล้นตลิ่งแล้วก็น้ำท่วมจากการมาถึงของพายุคาจิกิได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่รู้ตัวอยู่ติดกับลำน้ำสาขาที่ต้องไปออกแม่น้ำโขงเนี่ยท่านเตรียมความพร้อมรับมือเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วอย่างที่บอกไปเอาละถ้าเป็นอีสานตอนบนกับเหนือบางส่วนเนี่ยจะกระทบวันนี้ตอนกลางคืนเลยแต่ที่จะหนักที่สุดเลยเนี่ยหนีไม่พ้นที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมฮะที่จะกระทบวันพรุ่งนี้แม้มีแนวโน้มว่ามันจะอ่อนกำลังลงกลายเป็น depression กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็ตามแต่แต่โดยสภาพภูมิประเทศของน่านเองนะครับที่มีแม่น้ำน่านเนี่ยไหลผ่านตรงกลางแล้วแม่น้ำจากสองฝั่งเนี่ยปรากฏว่ามันก็จะเทน้ำลงมาเพราะว่าเป็นที่ลาดแล้วจากนั้นก็รวมกันอยู่ในแม่น้ำน่านดังนั้นคุณผู้ชมไล่เลียงจากแผนที่ของจังหวัดน่านไปเลยครับแล้วอาจารย์ชวลิตเป็นห่วงเลยว่าบางจุดน้ำจะสูงปาเข้าไปสองเมตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอทุ่งช้างที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติรวมไปถึงที่อำเภอปัวอำเภอท่าวังผาครับอำเภอภูเพียงอำเภอเวียงสาชื่อที่ผมพูดถึงมานี้เป็นชื่อที่ทุกท่านผมเชื่อเลยว่าต่อให้ท่านไม่ได้อยู่ที่จังหวัดน่านแต่ท่านจะคุ้นเคยอำเภอเหล่านี้ดีครับเพราะเป็นอำเภอที่เพิ่งจะถูกน้ำท่วมมาจากพายุวิภามาหมาดๆครับกำลังจะเจอน้ำท่วมซ้ำซ้อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดน่านด้วยส่วนที่อำเภอเมืองยังต้องลุ้นอยู่นะครับแม้ท่านจะมีตลิ่งแม้ท่านจะมีคันกั้นน้ำสูง หกถึงเจ็ด เมตรได้เนี่ยยังต้องลุ้นอยู่เลยว่าคาจิกิในระลอกนี้เนี่ยจะทำให้ระดับน้ำสูงแล้วก็ล้นจากตลิ่งออกมาหรือไม่นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่อยู่ในอำเภอเมืองน่านฮะแล้วขณะเดียวกันยังเหลือเวลาในการรับมือการรับมือในที่นี้หมายความว่าอะไรการรับมือในที่นี้หมายความว่าท่านต้องเตรียมย้ายข้าวย้ายของไปอยู่ที่สูงหรือเตรียมไปอยู่บ้านญาติรอก่อนได้เลยนะครับเพราะเหลือเวลาอีก หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเดี๋ยวคาจิกิจะไปกระทบกับท่านเนี่ยเต็มๆวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก แต่น้ำมันไม่ได้ตุ้มเดียวโครมเดียวแล้วสูงสุดเลยฮะระดับมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจะไปพีคๆเลยเนี่ยยี่สิบหกต่อเนื่องไป ยี่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด อีกนะครับเพราะฉะนั้นยังต้องเตรียมในการย้ายข้าวย้ายของขนสิ่งของที่สำคัญเนี่ยไปอยู่บ้านญาติหรือพื้นที่อื่นซึ่งอยู่ห่างไกลออกมาจากแม่น้ำน่านหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเชื่อได้เลยครับแล้วบางท่านได้รับคำเตือนเรียบร้อยแล้วจาก cell broadcast เดี๋ยว cell broadcast ก็จะมาหาท่านรัวๆอีกนะฮะให้ท่านเตรียมความพร้อมในการอพยพไปอยู่ที่อื่นก่อนสำหรับท่านไหนซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำน่านแล้วไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้มีพนังกั้นน้ำด้วยเนี่ยแล้วอยู่ในอำเภอทั้งตอนเหนือขึ้นไปอำเภอทั้งตอนล่างลงมา เตรียมรับมือเอาไว้ให้ดีครับอาจารย์ชวลิตผมคุยกับอาจารย์หลายรอบฮะคือฟังซุ้มเสียงก็ดีแล้วก็รวมถึงคำแนะนำก็ดีอาจารย์ชวลิตเป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดน่านจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีอีกท่านหนึ่งอาจารย์สนธิเองเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ออกมาเตือนเหมือนกันเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดน่านแล้วคาจิกินี้จะเป็นอีกระลอกหนึ่งที่จะทำให้จังหวัดน่านเนี่ยเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยู่จังหวัดน่านและรับชมรายการเราอยู่บ้างฮะตอนนี้สภาพฟ้าฝนเป็นยังไงบ้างการเตรียมความพร้อมเป็นยังไงบ้างเพราะว่าล่าสุดนะครับทางปภ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่น่านก็มีการตั้งวอลลุ่มเป็นศูนย์บัญชาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นมาคอยเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับแล้วระบบเตือนภัยทุกอย่างที่เรามีได้ใช้งานแน่นอนครับรวมถึงระบบในการอพยพหรือแม้กระทั่งระบบที่จะต้องเข้าไปในการดูแลผู้ประสบอุทกภัยด้วยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากฝนตกลงมาอย่างหนักมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรเรามีโอกาสจะได้เห็นที่จังหวัดน่านได้นะครับซึ่งจะเป็นจังหวัดที่พายุคาจิกิเข้ามาแม้อ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็ตาม แล้วจากน่านไล่ลงมาเลยครับแม่น้ำน่านผ่านจังหวัดน่านผ่านอุตรดิตถ์เข้ามาอยู่ในเขื่อนสิริกิติ์ยังสามารถรองรับได้อยู่แล้วอุตรดิตถ์ยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ครับแต่ขณะเดียวกันขยับไปเนี่ยจะมีจังหวัดที่น่าเป็นห่วงอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเช่นที่จังหวัดพะเยาเอาละเกาะติดเรื่องของสถานการณ์แม่น้ำให้ดีแม้ด้านหนึ่งน้ำจะสามารถรองรับได้แต่ทีนี้ถ้าน้ำเนี่ยมาจากบนภูเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ด้วยแล้วอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะพายุคาจิกิที่ว่านี้เนี่ยมันเข้ามาเสร็จผ่านสปป.ลาวผ่านไทยปุ๊บมันจะไปสลายตัวแถวเมียนมาได้แล้วเมียนมาแบบเดิมคุณผู้ชมจำกันได้ไหมครับพอหางของตัวพายุเนี่ยมันไปกระทบกับเมียนมาทีไร น้ำจากเมียนมาก็จะไหลเข้าสู่ประเทศไทยผ่านมาทางจังหวัดเชียงรายครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำสายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำกกเตรียมความพร้อมเอาไว้เหมือนกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดเชียงรายแม้ไม่โดนคาจิกิเต็มๆโดยตรงแบบที่จังหวัดน่านเขาแต่ผลกว่าที่คาจิกิมันจะไปสลายมันจะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่เมียนมาก่อนแล้วน้ำจากเมียนมาจะเข้ามาสู่ไทยด้วยแล้วไหนจะน้ำจากคาจิกิโดยตรงอีกนะครับซึ่งทางปภ.ก็เลยมีการประกาศเตือนแบบครอบคลุมเผื่อไว้ก่อนเลยครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด นี้ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดระมัดระวังให้ดีครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มอันเนื่องมาจากฝนตกที่เพิ่มขึ้นบางจังหวัดเจอฝนตกหนักบางจังหวัดเจอฝนตกหนักมากนะครับแล้วน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังมีที่ไหนเอาไล่ลงมาหน่อยอย่างพิษณุโลกก็ระมัดระวังที่บางละกำอ่างทองก็มีป่าโมกวิเศษชัยชาญอยุธยาก็มีบางบานเสนาผักไห่บางไทรครับส่วนน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังระยะสั้นที่เชียงใหม่ก็มีอำเภอเมืองเสมิงแม่แตงกัลยาณิวัฒนาเชียงรายก็มีเวียงป่าเป้าแม่สวยแม่จันเทิงแล้วก็รวมไปถึงแม่สายก็อย่าลืมนะครับอย่างที่บอกไประมัดระวังน้ำที่จะมาจากเมียนมาด้วยน่านครับอำเภอเมืองบ่อเกลือเฉลิมพระเกียรติเชียงกลางนครพนมอำเภอเมืองศรีสงครามท่าอุเทนบ้านแพงอำนาจเจริญอำเภอเมืองนครนายกอำเภอเมืองจันทบุรีตราดตรงนี้ระมัดระวังอะไรคือพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนคาจิกิโดยตรงแต่ว่าเจ้าพายุคาจิกิเนี่ยมันจะไปดึงเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยขึ้นมาก็จะมากระทบทางอ้อมกับพ่อแม่พี่น้องซึ่งอยู่ในจังหวัดทางภาคตะวันออกของไทยรวมถึงมันจะไปดึงเอาความชื้นจากบริเวณทะเลอันดามันขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยู่พื้นที่ภาคใต้บริเวณฝั่งตะวันตกติดกับอันดามันก็ระมัดระวังเรื่องของฝนตกหนักเผื่อไว้หน่อยนะครับรวมไปถึงทางกาญจนบุรีด้วยนะฮะอ่ะอันนี้คือภาพรวมเรื่องของพายุคร่าวๆเราครับแต่ด้านหนึ่งหลายคนก็ พยายามจะเสาะแสวงหาเหมือนกันนะว่าเราจะมีแนวทางไหนบ้างไหมที่จะสามารถป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้แบบถาวรบ้างเพราะไม่อย่างนั้นนึกภาพตามดูนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่น่านเพิ่งจะฟื้นฟูมาเพิ่งจะซ่อมบ้านบางคนซ่อมบ้านยังไม่เสร็จจากพายุวิภาเลยครับแล้วขณะเดียวกันกำลังจะเจอน้ำท่วมซ้ำอีกระลอกจากพายุคาจิกิอีกแล้วนึกดูว่าการทำมาหากินการทำงานบ้านเรือนเสียหายอีกระลอกหนึ่งแล้วชีวิตความเป็นอยู่จะเป็นยังไงต่อไปเอาล่ะชีวิตต้องดำเนินต่อไปแต่ว่าต้องมีความโอ้โห คือนึกแล้ว ขอส่งกำลังใจเลยนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดน่านฮะและเดี๋ยวต้องมาขบคิดกันต่อเหมือนกันเกี่ยวกับแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวว่าเราจะทำยังไงที่จะลดผลกระทบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่จังหวัดน่านได้บ้างนะครับอ่ะท่านไหนอยู่น่านรายงานสภาพอากาศการเตรียมความพร้อมมาหน่อยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำแล้วก็ฟ้าฝนนะครับ